สวัสดีคุณอาร์มแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อีกครั้งนะคะ
อา ครับ
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของลูกดวงบุ๋มละค่ะนะคะเรื่องมันเกิดกับเขาเนี่ยเมื่อ
อืม
มากกว่า3 ปีได้แล้วนะคะ
ครับ
คือน้องเนี่ยเขาเป็นลูกดวงประจำของบุ๋มเลยก็เรียกว่าเราเช็คดวงให้กันเดือนละ2 ครั้งเลยเป็นอย่างต่ำนะคะ ปกติเวลาน้องมาดูดวงค่ะก็จะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักทั่วไปเลยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วอะค่ะน้องเขาทำงานเป็น PR ร้านเหล้าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
น้องเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาผิวพรรณแล้วก็บุคลิกภาพดีเลย ทั้งผู้ชายหรือว่าแม้กระทั่งผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ยก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ หน้าตาดีมีคนชื่นชมเยอะนะ
ครับ
ในช่วงแรกๆที่ดูดวงให้กันนะคะมันยังเป็นช่วงที่น้องเขายังทำงานที่ประเทศไทย แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย น้องเขาชอบมาบ่นให้บุ๋มฟังว่า ยอดมันเริ่มตกนะพี่บุ๋มยอดมันไม่ค่อยดีเลยแบบมีเด็กใหม่เข้ามาเยอะมันทำให้การทำงานของน้องเนี่ยไม่ดีเท่าเดิม น้องเขาจะคอยมาให้บุ๋มเช็คว่ายอดเดือนนี้เขาจะดีไหมลูกค้าจะเอ็นดูเขาหรือเปล่าเป็นแบบนี้อยู่ประจำเลยค่ะ
อืม
บางครั้งนะคะเขาก็จะให้บุ๋มดูเรื่องแฟนให้ คือทุกครั้งที่น้องมีแฟนเนี่ย น้องเขาจะโดนนอกใจตลอดเลยนะคะ
อืมๆครับ
และก็จะต้องเป็นฝ่ายที่เลี้ยงดูแฟนทุกครั้งเลย มันเป็นแบบนี้อยู่ประจำตอนนั้นนะบุ๋มก็ให้คำปรึกษาแต่ละเรื่องไปนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยเขาก็ทำตามบ้างไม่ทำตามบ้างนะคะ
อืมๆ
วันหนึ่งนะคะน้องก็ติดต่อมาเพื่อขอดูดวงกับบุ๋มอีกรอบ แต่รอบเนี้ยประโยคที่น้องถามบุ๋มคือ พี่บุ๋มรับทำของไหมคะ
อาครับ
บุ๋มก็เลยถามไปว่า หนูหมายถึงครอบพลักหน้าทองลงหน้าทองหรือเปล่า ถ้าแบบนั้นน่ะพี่บุ๋มรับทำนะ น้องเขาก็ตอบกลับมาว่า
อืม
ไม่ใช่ค่ะหนูหมายถึงทำพวกของจริงๆที่เป็นของพวกคุณไสยเป็นของสายดำแบบนี้เลยอะค่ะ
อา
แล้วพี่บุ๋มเนี่ยมีของแรงๆให้หนูบูชาด้วยไหม
ครับ
คือหนูจะไปทำงานที่สิงคโปร์แล้วพี่ที่เมืองไทยมันหาเงินยากขึ้นแล้ว
อืม
บุ๋มเลยบอกน้องไปว่าส่วนตัวพี่ยังไม่ได้รับทำของสายนั้นนะเพราะว่าพี่ไม่ใช่สายนั้นแล้วก็พี่ก็ไม่แนะนำให้หนูทำสายนั้นด้วย
อืม
มันไม่ได้สนุกอย่างที่เราคิดอะมันไม่ได้คุ้มกับที่เราเสียไป
ครับ
น้องเขาก็เลยตอบกลับมาว่า แล้วถ้าหนูจะจ้างให้พี่บุ๋มทำให้หนูส่วนตัวเนี่ยพี่บุ๋มทำให้ไหม
อืม
หนูยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้พี่บุ๋มลองเรียกหนูมาเลย บุ๋มก็เลยตอบน้องไปว่า พี่ไม่ได้มี ปัญหาเรื่องเงิน
อะฮะ
คือพี่ไม่ได้รับทำจริงๆพี่ไม่ได้สะดวกแล้วก็ครูบาอาจารย์ของพี่ก็ไม่ใช่สายนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วพี่เตือนหนูนิดนึงหนู อย่าไปถามแบบนี้กับคนอื่นเพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจแบบพี่เนี่ยเขา อาจจะดุเรากลับมาได้หรือเขาอาจจะว่าเราได้
อืมๆ อืม
น้องเขาก็เลยถามผมต่อว่า อ่ะงั้นถ้าพี่บุ๋มไม่รับทำอ่ะ มีที่แนะนำหนูไหมล่ะเดี๋ยวหนูไปหาทำเองก็ได้ บุ๋มก็เลยตอบไปว่าพี่ไม่มี
อืม
พี่ไม่ทำและพี่ก็ไม่ได้มีที่ที่แนะนำด้วยแล้วพี่ก็ไม่ได้มีเพื่อนที่อยู่ในวงสายนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
คือวันนี้หนูมีอะไรไหมถ้าหนูมาถามพี่แค่นี้ เดี๋ยวพี่ขอวางนะแล้วเดี๋ยวพี่โอนเงินคืนเพราะพี่อ่ะ ไม่สะดวกตอบเรื่องนี้จริง
อืม
ๆหลังจากวันนั้นนะคะเขาก็หายจากบุ๋มไปเลยเกือบปีนะคะ
ครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยมันมีไลน์ทักมา ข้อความในไลน์น่ะมันขึ้นมาว่า พี่บุ๋มจำหนูได้ไหม
อืม
ซึ่งบุ๋มมาจำหน้าน้องได้อยู่แล้วด้วยน้องเป็นลูกดวงประจำเนาะเราก็จะจำไลน์แล้วก็จำหน้าได้บุ๋มก็เลยตอบไปว่าพี่จำได้มีอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาว่าก็บอกบุ๋มว่า เขาขอจองคิวดูดวงกับพี่บุ๋มได้ไหมบุ๋มก็เลยบอกว่าได้สิแต่ว่าพี่ยังยืนยันคำเดิมนะพี่ไม่ได้ ทำของหรือว่ารับทำคุณไสย
อืม
ถ้ายูจะถามเรื่องนั้นพี่อีกอ่ะพี่ก็ต้องยืนยันคำเดิมเหมือนเดิมเลย
ครับ
น้องเขาก็เลยตอบกลับมาว่าไม่ค่ะ หนูแค่อยากให้พี่บุ๋มเช็คอะไรให้หน่อย อ่ะบุ๋มก็เลยได้ก็ทำการนัดวันกันนะคะ
อืมๆ
พอถึงวันที่ดูดวงค่ะ บุ๋มก็โทรไปหาน้องแล้วก็ถามน้องว่า ยูมีอะไรจะถามพี่อ่ะถามได้เลยนะน้องเขาก็ตอบบุ๋มว่าเขาขอถามบุ๋มแค่4คำถาม
ครับ
คำถามแรกคือพี่บุ๋มเห็นอะไรไหมคะ
อืมครับ
คำถามที่2คือที่หนูทำมามันติดจริงไหม
อะฮะ
คำถามที่3คือ มันช่วยหนูได้จริงๆหรือเปล่า
อะฮะครับ
และคำถามที่4คำถามสุดท้ายคือมันอันตรายไหมคะ
เออ
หลังจากที่เขาถามบุ๋มมาทุกคำถามแล้วเนี่ย
อืม
บุ๋มก็เลยตอบข้อแรกไปก่อนว่า ข้อแรกที่ถามเนี่ยพี่เห็นนะพี่เห็นว่ามีบางอย่างอยู่กับยูตอนเนี้ย
อืม
ลักษณะเป็นผู้หญิงแล้วมันอยู่ด้วยกันแบบมีข้อแลกเปลี่ยนกัน
อา
2ที่ยูถามพี่ว่ามันติดจริงไหม พี่ก็ต้องตอบเลยว่ามันติดจริงมันติดทั้งที่มีอยู่กับที่ตัวและที่ยูไปทำใส่กับคนอื่นด้วย
อาครับ
3มันช่วยหนูได้จริงไหม พี่บุ๋มไม่ได้มองว่ามันเป็นการช่วยแต่พี่บุ๋มมองว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยน
อือฮึ
และไอ้การแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจต้องแลกอะไรอีกหลายอย่างที่ยูคิดไม่ถึง
อืมครับ
เพราะว่าถ้าสิ่งที่ยูเชื่อว่าของศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์สำหรับยูแต่มันต่ำสำหรับคนอื่นได้ และถ้าข้อสุดท้ายที่ยูถามว่ามันอันตรายไหม
อะฮะ
พี่บุ๋มอยากถามกลับไปก่อนว่า วันที่หนูไปทำอะคนที่ทำให้หนูเนี่ยเขาพูดความจริงกับหนูหรือเปล่า
อาครับ
เพราะว่าสำหรับพี่บุ๋มอะมันอันตรายมาก
อืม
แต่ถ้าคำตอบที่อยู่ได้มันคือของดีมันไม่น่ากลัวมันควบคุมง่ายพี่ว่าข้อเนี้ยเรามองต่างกัน
อืมๆครับ
พอเขาฟังจบอะค่ะเขาก็บอกว่าขอบคุณค่ะพี่บุ๋มหนูไม่มีอะไรจะถามละแล้วก็ตัดสายบุ๋มทิ้งไปเลย
อืม
บุ๋ม ก่อนที่จะวางอ่ะบุ๋มเหมือนบุ๋มเรียกเขาไว้แล้วบุ๋มก็บอกว่า พี่ขอพูดหน่อยนะ ยู มันน่ากลัวกว่าสิ่งที่ยูคิดนะมีสิ่งที่ยูกำลังทำมา
อืม
เราอย่าแลกอะไรกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ
เราทำงานเรายังได้เงิน
อืม
งานตรงเนี้ยไม่ดีเราก็ยังหางานใหม่ได้
อา
แฟนคนนี้ไม่ดีไม่ใช่ว่าแฟนใหม่จะแย่ด้วย แต่ถ้ายูเอาชีวิตของยูทั้งชีวิตไปฝากกับสิ่งพวกเนี้ย วันหนึ่งแม้แต่ตัวยูเองยูก็จะไม่เหลือนะ
อืมๆ
เขาก็ตอบกลับมาแค่ว่าค่ะค่ะแค่นี้นะคะอ่ะแล้วเขาก็วางไป
ครับ
หลังจากนั้นนะคะเขาก็หายจากบุ๋มไปเลย
อืมๆ
จนมาช่วงเดือนสิงหาคมเมื่อ3 ปีก่อนนะคะ
อืม
เขาทักมาอีก เขาติดต่อบุ๋มเข้ามาอีกแต่รอบเนี้ยเขาใช้ไลน์ของเพื่อนมาจองนะคะ
ครับ
คือเขาให้เพื่อนมาจองคิวให้แต่ตอนคุยนะเป็นเขาเอง
อืม
พอถึงเวลานัดเนี้ยบุ๋มก็โทรไปตามไลน์ที่นัดเลย แล้วบุ๋มก็บอกว่าสวัสดีนะสวัสดีค่ะอยากถามอะไรพี่บุ๋มถามได้เลยนะ
ครับ
ทางสายเขาก็ตอบมาว่าสักครู่นะคะ แล้วก็มีเสียงที่คุ้นหูถามมาว่า สวัสดีค่ะพี่บุ๋มหนูเองพี่บุ๋มจำเสียงหนูได้ใช่ไหม
อืม
บุ๋มก็เลยตอบว่าจำได้ค่ะ น้องเขาบอกว่า วันนี้หนูไม่ได้มาถามนะพี่ หนูมาเล่าให้พี่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนูบ้าง
อืมครับ
และหนูจะถามหลังจากเล่าเรื่องทั้งหมดเสร็จน่ะแค่ข้อเดียว น้องเขาเล่าว่าตั้งแต่วันที่คุยกับบุ๋มไปอะค่ะ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปมากเลย
อะฮะ
เขาเป็นคนมีเงินอะภายในเวลาไม่กี่เดือน
ครับ
ยอดเงินที่หาได้จากการทำงานและคนเปย์ให้หนูเนี่ย รวมๆกันเป็นหลักล้าน
โอ้โฮครับ
จากสิ่งที่หนูมาถามพี่คราวที่แล้ว
อืมๆ
ที่หนูเคยถามพี่ว่าของที่ทำมามันติดไหมมันเห็นผลไหมมันช่วยได้หรือเปล่าและอันตรายไหม วันนี้หนูได้คำตอบกับตัวเองทุกข้อหมดแล้ว
ครับ
ที่พี่บุ๋มบอกว่าเห็นบางอย่างอยู่กับหนู คือก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาดูดวงกับพี่บุ๋มอะหนูไปบูชาแม่เป๋อมา
อา
หลังจากที่หนูมาขอให้พี่บุ๋มทำของให้แล้วพี่ไม่ทำหนูก็ไปถามเพื่อนที่ทำงานแบบเดียวกันนะคะ เขาก็แนะนำให้หนูเนี่ยไปสำนักอาจารย์ของเขา
อืม
อาจารย์เขาบอกว่าถ้าหนูทำงานแบบนี้อยากให้มีคนเปย์อยากให้มีลูกค้าติดเยอะๆเนี่ยหนูต้องบูชาแม่เป๋อมาข้างตัวเอามาไว้ที่ตัวเลย
อืมๆ ครับ
แล้วหนูจะขออะไรก็ได้หมด ข้อแลกเปลี่ยนก็คือตอนมีประจำเดือนเนี่ย
อืม
ให้หนูเอาแม่เป๋อเนี่ยไปถูกับผ้าอนามัยของหนูที่มันเปื้อนเลือดอยู่
อืม
และทุกๆวันโกนเนี่ยให้ไปเอาเลือดหมูมาใส่ชาม
ครับ อะฮะ
แล้วเอาแม่เป๋อเนี่ยลงไปแช่
อา
แล้วต้องทำตลอดห้ามขาดเลย
ฮะครับ
แล้วขออะไรก็ได้ น้องบอกว่าหลังจากที่น้องทำน่ะน้องขอได้ไหมคะได้จริงๆ
อืมๆ ครับ
ได้มากกว่าที่ขอด้วยค่ะ และไอ้ที่หนูถามพี่ว่าทำมามันติดไหม
อา
มันติดค่ะหนูไปทำของใส่แฟนมา
อะฮะ ครับ
เพราะหนูต้องมาทำงานที่ต่างประเทศหนูกลัวเขานอกใจ
อืมๆ
ของที่อาจารย์ทำมาให้เนี่ยมันแรงมาก คือแฟนเนี่ยติดมากติดจนใช้ชีวิตลำบาก
อา
เขาจะคอยโทรเช็คตามหึงหวงหนูอยู่ตลอดเลย และช่วงที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยก่อนวันเดินทางเนี่ยเขาเริ่มเหมือนพวกโรคจิตขึ้นละ
ครับ
เริ่มมีอาการตาขวางตลอดเริ่มพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเวลาที่จะออกไปไหนก็จะคอยอาละวาด
อืม
หนักขั้นถึงขั้นว่าจับหนูเนี่ยขังไว้ในห้องเลย
โอ้โฮ
เวลาที่เขาออกไปทำงานเนี่ยเขาจะขังไว้ไม่ให้หนูออกไปเจอใครเลยแล้วก็ซื้อข้าวซื้ออะไรวางไว้ในห้องแบบนั้นนะคะ
อืมๆ
วันที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วอะหนูต้องให้เพื่อนอะมาช่วยหนูออกไป แล้วพอไปถึงที่นู่นหนูก็บล็อกทุกช่องทางการติดต่อจากเขาเลย เพราะว่ามันสะสมความรำคาญสะสมความเบื่อ
อืมครับ
และคิดว่าเดี๋ยวมาอยู่ที่เนี้ยอยากจะเริ่มต้นใหม่ละ อยากจะหาผู้ชายดีๆสักคนเลี้ยงเราดูแลเราก็เลยตัดช่องทางในการติดต่อไปเลย เราก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าหลังจากที่หนูบล็อกไปแล้วนะชีวิตเขาจะเป็นยังไงบ้างก็ทิ้งเขาไว้แบบนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ไม่เคยกลับไปถอนของที่ทำใส่เลยนะคะ
อะฮะ
แต่พอจะล่าสุดเนี่ยพอจะได้ข่าวจากทางเพื่อนที่ไทยมาบ้างคือตัวของผู้ชายคนเนี้ยเขาคุมสติไม่ได้
อา
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องละ เอามันจะพูดแต่เรื่องเดิมๆวนแต่เรื่องเดิมๆคือเรื่องของน้องนะคะถามแต่ว่าน้องไปไหนอาละวาดแต่เรื่องเดิมๆ
อาๆ ครับ
ครอบครัวเนี่ยต้องเอาไปรักษาแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลเลยนะคะ
อะฮะครับ
ณ ตอนที่น้องเล่าเรื่องอะตัวของแฟนเก่าเนี่ยก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ค่ะ
อืมครับ
ตัวของน้องเองเนี่ยเขามั่นใจว่ามันไม่มีทางหายหรอกเพราะว่ามันเกิดจากการโดนทำของมันไม่ได้เกิดจากการป่วย
อืมๆ
แล้วตัวของน้องก็ไม่เคยไปแก้ของไปถอนของเพราะฉะนั้นน่ะยังไงมันก็จะอยู่กับอาการแบบนั้นไปตลอดแน่ๆและคำที่พี่บุ๋มพูดกับหนูว่า มันได้ไม่คุ้มหนูต้องเสียอะไรมากมายให้กับเขา
อืม
หนูกลับมายืนยันคำพูดพี่ค่ะพี่พูดถูก เงินที่หนูได้มาจากการทำงานและคนเปย์ มันหายไปในช่วงเวลาไม่นานเลย
อืม
เพราะว่าหนูมั่นใจตลอดว่าหนูจะหาเงินได้มั่นใจในของมั่นใจในเสน่ห์ที่ลงมั่นใจในแม่เป๋อที่มี
อืม
ก็เลยได้เงินมาไม่เคยเก็บเลยใช้อย่างเดียวเลี้ยงเพื่อนเปย์เพื่อนใช้ไปกับยาเสพติดด้วยค่ะตอนนั้นทั้งเปย์เพื่อนด้วยทั้งเสพยาด้วยนะคะ
อือ อืมๆ อะฮะครับ
ไม่เคยคิดเก็บเงินเลยเชื่ออย่างเดียวเลยว่ายังไงแม่เปิดต้องให้ตลอด
อืม
จน พลาด ท้อง ตั้งท้อง
อืม
ในช่วงระหว่างที่ติดเหล้าติดยาติดการพนันอะมันสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ
ครับ
ไม่ได้ทำในสิ่งที่เคยรับปากไว้กับอาจารย์เลยว่าจะเอาประจำเดือนให้นะจะเอาไปแช่ในเลือดหมูนะไม่เคยทำเลยค่ะ
อืม อืมๆ
พอผ่านระยะเวลาไปแบบหลักเดือนได้อะหลังจากนั้นประมาณเดือน2 เดือนเองที่ไม่ได้ทำอะ น้องเขาท้อง
ครับ
พอท้องเนี่ย มันก็ยิ่งหาเหมือนเอาประจำเดือนมาให้ไม่ได้เนาะ
อะฮะ
บวกกับตัวเองก็เริ่มเหม็นอะไรง่ายขึ้นด้วยเพราะเป็นฮอร์โมนของคนท้อง
อา อะฮะ
ทีนี้ค่ะไอ้สิ่งที่มันเคยได้นะมันก็หายออกไป จากได้ง่ายๆมันก็ยากขึ้น
อืม
ขออะไรก็ไม่ได้ละมีแต่เรื่องที่เสียเงิน คนที่เคยเปย์ก็หายไป ตอนนั้นน่ะน้องเขาบอกว่าเขาโมโหมาก มันโมโหจากการที่เราขอแล้วเราไม่ได้มันไม่ได้ดังใจกับอาจจะด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยฤทธิ์ยาด้วยค่ะ
อืมๆ
น้องเนี่ยเขาไปจับแม่เป๋อ เขาไปเอาแม่เป๋อขึ้นมา
อา
แล้วเขาก็เขวี้ยงลงกับพื้น
อุ๊ย เหรอเออๆ
นะคะ แล้วเขาก็เอาเท้าของเขาเนี่ย เหยียบไปที่หน้าเหยียบซ้ำๆซ้ำๆอะเหมือนเอาเท้าขยี้อะค่ะ
อุ๊ย โอ้โฮเออ
กระทืบกระทืบซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วเขาก็เตะเตะเหมือนเตะไปไม่ได้สนใจอะมันก็เข้าไปใต้เตียง
อืม
หายไปเลย
ครับ
พอตกกลางคืนคืนนั้นอะ น้องเขาบอกว่าเขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวหยิกอะค่ะผมหยิกๆผมยาวๆเลยแล้วก็ใส่ชุดกระโปรง
อืม ครับ
มายืนจ้องเขาด้วยสายตาอาฆาต
อืม
ในฝันเนี่ยเขาฝันว่าผู้หญิงคนเนี้ยมายืนค่อมหน้าเขา
อะฮะครับ
นะค่อมหน้าเขาเสร็จแล้วก็มีเลือดไหลจากช่องคลอดเนี่ย
อืมๆ
ไหลทะลักเข้ามาเต็มหน้าเขาเลย
โอ้โฮ
แล้วเขาก็ตกใจ
เออ
แล้วพอเขาพยายามหลับอีกเนี่ยมันก็จะฝันแต่เรื่องเดิมๆฝันแต่ฉากเดิมๆเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วพอผ่านไปไม่กี่วันหลังจากวันที่ฝันเนี่ยตัวน้องก็แท้ง พอน้องแท้งเนี่ยค่ะน้องเขาไม่ได้คิดจะไปหาหมอนะคะ เขาคิดว่าเลือดเนี่ยมันไหลออกมาแล้วมันมีก้อนเลือดออกมาแล้ว
อืม อา
คิดว่ามันก็คงแค่นั้นแหละไม่ต้องไปหาหมอหรอก
ครับ อืมๆ
ก็เลยแค่อาบน้ำกินยาแก้อักเสบคิดว่าจะหาย แต่ผลสรุปคือน้องติดเชื้
อืม
อทำให้ต้องไปขูดมดลูกอะค่ะ
ครับ
ไองานที่เคยทำได้ก็ต้องทำให้หยุดหมด
อาๆ
มันแล้วบวกกับช่วงนั้นมันใกล้หมดกับสัญญาแท็กพอดีค่ะ น้องก็เลยตัดสินใจกลับมาตั้งหลักที่เมืองไทยก่อน พอน้องกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยน้องเขาจะฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นที่ฝันในตอนแรกค่ะกับเห็นเด็ก
อืม
ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาจะฝันว่าเขาจะเห็นผู้หญิงคนเนี้ยมายืนหัวเราะ แล้วก็จะมาสาปแช่งเขา
อืมๆครับ
ในฝัน สาปแช่งให้เขาพบเจอแต่เรื่องไม่ดีอ่ะ มาเป็นคำหยาบหรือมาเป็นคำสาปแช่งตลอดเวลาวนเวียนไปเรื่อยอะค่ะเปลี่ยนไปหลายๆเรื่อง
อืมๆ ครับ
ส่วนในเรื่องของเด็กเนี่ยค่ะเขาจะได้ยินเสียงเด็กร้องบ้างบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรอยู่ด้วยตลอดเลย
อาๆ
บางทีนอนๆอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองมีเด็กปีนขึ้นปีนลงที่ตัว
อะฮะ
บางทีนอนๆอยู่ในห้องก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนมีคนกระชากตัว
โอ้โฮ
กระชากผมบ้าง นะคะแล้วก็จะรู้สึกว่ามันมีใครคอยอยู่รอบตัวตลอดเหมือนคนที่ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยค่ะ
อืม อืม
อยู่กับอาการแบบเนี้ย ตั้งแต่ที่กลับมาจากวันที่ฝันครั้งแรกจนกลับมาเมืองไทยก็ยังอยู่กับอาการแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ที่น้องแท้งมาเนี่ยหลังจากที่ไปขูดมดลูกอะเนาะ
อืม
น้องเขาเองก็จะมีแต่ปัญหาสุขภาพมาตลอดเลยค่ะ
อืม
และไอ้ผิวพรรณหน้าตาที่มันเคยดีนะมันก็โทรมลงทุกวันทุกวัน จนมันไม่สามารถกลับไปทำงานแบบเดิมได้
อืมๆ
นะพอตั้งใจจะไปทำงานมันจะมีเหตุให้น้องเนี่ยไม่ได้ไปตลอดเลย ส่วนใหญ่ค่ะมันจะไม่พ้นเรื่องป่วยเรื่องอุบัติเหตุ
อืมๆ
ตั้งแต่ฝันเนี่ยหลังจากที่มันไปทำงานไม่ได้ค่ะมันก็จะมีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามาทำให้ต้องเสียเงิน เงินออกจากมือตลอดจนเงินมันร่อยหรอลงทุกวัน
อืมครับ
พยายามติดต่อไปหาลูกค้าเก่าที่เคยรู้จักกันนะคะ
อืมๆ
พอลูกค้าเก่ามาเห็นสภาพน้องเนี่ยเขาก็ปฏิเสธเนาะปฏิเสธงาน
อา
เขาบอกว่ามันสภาพมันดูไม่ได้อะมันต่างจากเดิมมาก
อะฮะ อาๆ
ส่วนตัวเพื่อนสนิทน้องเองที่อยู่ใกล้ๆน่ะตอนนั้นนะคะเขาจะบอกว่าเวลาที่อยู่ใกล้น้องเนี่ย จะได้กลิ่นสาบๆเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆตาย
อาครับ
เหมือนเวลาหนูตายเยอะๆอะค่ะออกมาจากตัวน้อง
อืม
ทั้งๆที่ตัวน้องเองเนี่ยอาบน้ำฉีดน้ำหอมตลอดนะคะ จนเพื่อนที่คบค้าสมาคมด้วยกันในแก๊งทำงานตอนแรกๆค่ะ
อืม
เขาก็เริ่มตีตัวออกห่างจากน้องตลอด เพราะว่ามันเริ่มทำงานไม่ได้แล้วแล้วก็
อืม
เหมือนเปย์เพื่อนเหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้ว
อือฮึ
เขาก็เลยหายไปทีละคนทีละคนจน มีวันหนึ่งน้องเขามีโอกาสได้ไปทำกับ บุญกับเพื่อนที่ยังพอเหลือ จริงๆแล้วตลอดระยะเวลาที่เขากลับมาเมืองไทยอะค่ะมันจะมีเพื่อนที่เมืองไทยที่สนิทกันก่อนที่น้องจะไปทำงานที่ต่างประเทศอะ
ครับ
พยายามพูดกับน้องหรือพยายามชวนน้องตลอดแล้วว่าไปทำบุญด้วยกันไหมไปทำบุญให้ลูกไหมไปทำบุญเสริมดวงไหมคือน้องเขาก็จะปฏิเสธตลอดเลยค่ะ แต่เหมือนวันนั้นมันน้องเขาบอกว่ามันเหมือนมีอะไรดลจิตดลใจให้ตกปากรับคำเพื่อนไป
อืม
ก็เลยไป วัดที่ไปค่ะมันจะเป็นวัดที่มีแต่แม่ชีนะคะ หลังจากที่น้องทำบุญเสร็จเนี่ยกำลังจะเดินไปขึ้นรถกัน
ครับ
น้องสวนกับแม่ชีท่านหนึ่ง
อา
ท่านหยุดและเรียกน้องค่ะ
ครับ
และแม่ชีเนี่ยก็พูดกับน้องว่า ถึงเวลาต้องชดใช้แล้วนะลูก
อุ๊ยแรงอืม ครับ
ตัวน้องเองเนี่ยเขารู้เลยว่าแม่ชีหมายถึงเรื่องอะไร
อืมๆครับ
เพราะว่า หลังจากจบประโยคว่าถึงเวลาที่ต้องชดใช้แล้วนะลูกมันเหมือนภาพ flashback อะค่ะ
อืมๆ
เรื่องของแม่เปิดเข้ามาเรื่องการทำแท้งเข้ามาเป็นฉากๆเลยค่ะ
อา อาๆ
บวกกับมันจะได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วก็เสียงเด็กที่อยู่ข้างๆเนี่ยตลอดเลยเสียงผู้หญิงยังมีการสาปแช่งอยู่ข้างๆหูตลอดเลย
อา โอ้โฮ อื้อฮือ
แล้วก็พยายามแบบปั่นป่วนไม่ให้เราเชื่อค่ะ
ครับ
แต่น้องอ่ะเขาก็ยังหยุดฟังนะคะ แม่ชีเนี่ยเขาบอกกับน้องว่า
เออ
ถ้าหนูพร้อมให้แม่ช่วย แม่จะช่วย
อา
ตอนนั้นนะน้องเขายัง ลังเลใจค่ะ เพราะว่าน้องเขาบอกกับบุ๋มเลยว่าเขายอมรับเลยว่าเขาไม่ชอบเรื่องของการทำบุญ
อะฮะครับ
เขาไม่เคยคิดจะไปเรื่องของถือศีลถ้าจะให้เขามานั่งถือศีลปฏิบัติธรรมเขารู้สึกว่ามันขัดกับความรู้สึกเขา
อืม
แต่เพื่อนเขาที่อยู่ข้างๆกันอ่ะเพื่อนเขาก็บอกว่า ลองดูไหม มันน่าจะดีขึ้นนะเผื่อมันทำให้ชีวิตมึงดีขึ้น
อืม
มึงจะได้ส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มึงทำด้วย ซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็ฟังเพื่อนนะคะแต่ยังไม่ได้ตกปากรับคำเหมือนกัน
ครับ
สุดท้ายก็กลับบ้านมาก่อน กลับบ้านมาหลังจากที่กลับบ้านมาจากไปทำบุญนะคะ เขาฝันถึงเด็กๆและฝันถึงแม่เปิดเยอะขึ้นทีเนี้ย ไอการฝันมันมีทั้งการฝันที่มันหลอกมาทำร้ายหรือมาป่วนจนน้องเขารู้สึกว่าเขาเข้าขั้นที่จะ ใช้คำว่าเป็นโรคจิตอ่อนๆได้แล้วอะ
อะฮะครับ
เขาก็เลยตัดสินใจเขานึกถึงบุ๋มเขาบอกว่าเขานึกถึงพี่บุ๋ม
อืม ครับ
นึกถึงคำพูดพี่บุ๋มเขาก็เลย ทักมาหาพี่บุ๋มแต่กลัวว่าพี่บุ๋มจะไม่ยอมรับนัด
อะฮะ
ก็เลยใช้ของคนอื่นทักมา เขาก็เลยถามบุ๋มว่า ทางเนี้ยคือทางที่ถูกต้องกับหนูถ้าหนูไปทำแล้วหนูจะดีขึ้นใช่ไหมพี่
อืม
บุ๋มก็เลยบอกน้องไปว่ามันไม่ใช่แค่ทางที่ถูกต้องนะ
อา
แต่มันเป็นสิ่งที่ควรทำ
อือฮึ
ผลของการกระทำมันชัดเจนเสมอ
ครับ
พี่เคยเตือนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ยูไม่ฟัง แต่พี่ขอให้ครั้งเนี้ยยูเชื่อแม่ชีท่านนะ
อืม
น้องเขาก็เลยบอกว่า เขาจะลองกลับไปหาแม่ชีดู
อืมๆ ครับ
เขาจะลองไปทำเท่าที่เขาจะทำได้ เขาจะลองแบบลองทำทุกอย่างเพื่อตัวเองดูอีกครั้งหนึ่ง
อืม
สุดท้ายน้องก็กลับไปหาแม่ชีท่านค่ะ
ครับ
แม่ชีท่านก็มีการช่วยเจรจา ในวันที่ช่วยเจรจาค่ะเหมือนน้องเขาบอกว่าตัวของ ตัวของดวงวิญญาณลูกเขาเองเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งแม่เปิดเนี่ยมันเขายังไม่ได้ให้การยินยอมหรือให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่
อา อืม อืมๆ
แต่ตัวแม่ชีท่านก็บอกว่าให้เราทำไป
อืม
เขาจะรับไม่รับก็ช่างเขาแต่เราก็มีหน้าที่ปฏิบัติหรือมีหน้าที่ทำในส่วนของเราไป
อืมๆ
ณวันที่คุยกันในตอนนั้นนะคะอัปเดตล่าสุดคือน้องเขาก็ยังอยู่ในการถือศีลปฏิบัติอยู่นะคะ
อ๋อครับ
แต่ปัจจุบันล่าสุดด้วยมันผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
อืม
ปัจจุบันน้องเขาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติด้วยนะคะยังคงสลับกับการไปถือศีลบ้างแล้วก็อยู่ข้างนอก
อ๋อ ครับ
ไม่เคยกลับไปทำงานเดิมอีกเลยค่ะก็ทำงานปกติทั่วไปทำงานกับครอบครัวค่ะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ไม่เคยเอาตัวเขาไปยุ่งกับแม่เปิดอีกเลย
อา
น้องเขาก็เลยอยากให้บุ๋มอะเอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้กับทุกคนฟัง
อา ครับ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเผื่อเรื่องนี้มันจะไปเตือนสติคนที่ได้ฟังบ้างเผื่อใครก็ตามที่เคยทำงานเหมือนเขาหรือกำลังอยู่ในเส้นทางการทำงานแบบเขามาก่อน
อืม อืม
กำลังคิดจะพึ่งพาสิ่งพวกนี้
อืม
อาจจะไปเตือนใจให้ได้ไตร่ตรองเพิ่มขึ้นและจะได้ไม่เป็นเหมือนเขาค่ะ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดของน้องมีเพียงเท่านี้เลยค่ะ
อื้อฮือครับผมเรื่องราวทั้งหมดก็คือเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเองทำทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆนานากับตัวเองนะครับที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ถ้าไม่มีเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็คงตัวเองคงไม่ได้เข้าไปสัมผัสเรื่องราวของการถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรอย่างงี้แน่นอน
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องเขาบอกเองว่าเขาไม่ชอบเลยอะเขารู้สึกว่าเวลาเขาทำแล้วมันรำคาญใจอะมันอึดอัดพยายามจะเหมือนเคยพยายามสวดมนต์หรือนั่งสมาธิมันเหมือนคนที่มันร้อนจากข้างในอะมันหงุดหงิดมันทำไม่ได้ค่ะเขาก็เลยไม่ทำเลยแต่ถ้าเวลาอะไรก็ตามที่เป็นพวกแบบ
อืม อืมๆ โอ้โฮ อืมอืม
เป็นเรื่องของบูชาของขลังหรือพวกหนังไสยศาสตร์
อืม
หนังที่เกี่ยวข้องกับการทำของหรือเรื่องเล่าแบบเวลาคนนี้ไปทำของใส่คนนั้นเขาบอกเขากลับชอบนะ
อืมโอ้โฮ
เขากลับรู้สึกว่ามันชอบฟัง
เออ
มันอยากจะรู้มันอยากจะหาข้อมูลมันอยากจะเอาตัวไปใกล้ชิดคนที่แบบทำสายนี้ได้
โอ้โฮ
กลับมีความชอบด้านนั้นแทน
โอ้โฮตายแล้วเออ
ใช่
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตของเขาไปด้วย อืมสุดท้ายแล้วก็ต้องไปทางธรรม
ใช่เพราะว่าถ้าเอาจริงๆมันเหมือนเขาไม่ได้ทำบาปแค่กับลูกอะค่ะกับแฟนที่เขาทำของใส่นะเขาก็ยังไม่ได้แก้ของให้แฟนเลย
อืมๆ ครับ อืม นะ อะ
มันก็หลาย
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้โอ้โฮถือว่าเรื่องราวนี้เป็นมีข้อคิดเป็นข้อคิดดีๆด้วยนะให้กับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วคืออยากจะบอกว่าไอ้ของเหล่าเนี้ยนะครับมันเป็นของไม่ดีอย่าไปทำอย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ อืมนะฮะ คุณวีรพลบอกว่า น้องบุ๋มเล่าดีมากครับ นะฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
หลายคนก็อินตามๆไปนะฮะแล้วบอกมีบอกน่ากลัวด้วยนะครับ นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อืม
นะครับวันนี้ขอบคุณ หมอบุ๋มร่างทรงมากเลยนะที่เสียสละเวลานะครับมาเล่าเรื่องราวเป็นข้อคิดดีๆให้กับเราได้ฟังกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ครับผมยังไง
ขอบคุณที่ให้โอกาสมาเล่าด้วยค่ะ
ได้เลยฮะขอบคุณมากๆครับหมอบุ๋มครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ